ภัยรายวัน สุคนธ์ ชัยอารีย์ ไทยเตรียมพร้อมแนวรบชายแดน สายข่าวของเราสืบจากข่าว ก็พอได้กลิ่น "สงครามย่อย" ที่ต้องจัดทัพโดยกองทัพไทยขณะนี้ เริ่มส่งสัญญาณถึงกัน ในภารกิจพิเศษที่เหนือกว่าความมั่นคงภายใน ที่ชายแดนภาคเหนือบ้านเราฝั่งประเทศเมียนมา รัฐบาลเขาเริ่มมีพลังรบที่จะขับไล่กลุ่มชาติพันธุ์ที่เกาะอยู่ริมรั้วบ้านเรา ที่ถูกรัฐบาลไทยล้มฐานการเงินในธุรกิจสีเทาจีน เขาก็ยังมีกองทุนใหญ่ ยาเสพติดที่เชื่อมโยงถึงกัน กับกองทัพยาเสพติด "ว้าแดง" ที่ใช้เส้นทางเทือกเขา ภาคเหนือของไทยขนสินค้ากันอยู่ ข่าวแว่วมา นายกแพทองธาร ชินวัตร ออกปากสั่งการให้ใช้กำลังทหาร ปราบยาบ้าทั่วประเทศ มากขึ้นและหนักขึ้น เชื่อมต่ออย่างมีนัยกับภารกิจพิเศษอื่นเสริมอยู่ข้างหลังด้วย ก็ยังเป็นความลับทางราชการที่เราต้องให้ความร่วมมือเพื่อประโยชน์ของประเทศไทยเรา กับฝั่งอีสานใต้ ด้านชายแดนจังหวัดสุรินทร์ ตราด ท่านนายกอุ๊งอิ๊งก็แวะไปจับเข่าคุยกับระดับผู้นำนักรบกองทัพไทยอย่างเอาจริงเอาจัง เรื่องขอให้กองทัพร่วมเป็นกำลังหลักปราบยาบ้าทั่วประเทศ กับคำตอบนักข่าวถามถึงความสั่นคลอนที่ฝั่งเขมรนำกำลังพลเข้ามายืนร้องเพลงชาติปักสายล่อฟ้าในพื้นที่ปราสาทตาเมือนธม ฝ่ายเราก็พอรู้ผู้นำกำลังรบฝั่งนั้นยั่วยุเพื่อขยายผลเป็นเงื่อนไข เรียกร้องเอาพื้นที่ปราสาทตาเมือนธม เป็นเงื่อนไขอื่นๆที่จะตามมา อาจจะบานปลายกลายเป็นการใช้กำลังทหารทำศึกกับไทย หลังจากท่านนายกไปนั่งคุยกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตาไปแค่ไม่ทันข้ามวัน กองบินรบรุ่นใหม่จากสนามบินสุราษฎร์ธานี ก็แผดเสียงกระหึ่มบนท้องฟ้า บินวนตรวจบริเวณเกาะกูดจังหวัดตราดหลายรอบ เช่นเดียวกับกองเรือรบไทยไปเสริมพลังทางทะเลแถวนั้นอย่างคึกคัก กองทัพภาค 2ส่งรถหุ้มเกราะมุ่งตรงไปยังชายแดนไปปักหลัก ซ้อมรบใกล้ปราสาทตาเมือนธม ก็พอจะส่งสัญญาณให้ทุกท่านแค่รับรู้ไว้เท่านั้น ที่ท่านนายกและรัฐมนตรีกลาโหมย้ำกับนักข่าว จะไม่ยอมให้ใครมาละเมิดอธิปไตยของเราเด็ดขาด ก็คงไม่ใช่แค่ใช้กองทัพมาปราบยาบ้าแน่นอนครับ สุคนธ์ ชัยอารีย์ สืบจากข่าวรายงาน
สนับสนุนโดยปุ๋ยเคมีตราราชสีมงกุฎปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อตัวแทน หรือร้านจำหน่ายปุ๋ยใกล้บ้านท่าน หรือโทร 0954605580